เฮ้ยไม่จริงนี่คือไอเทมที่กากที่สุดอย่างนั้นเหรอ ไม่เถียงไม่คิดจะเถียงไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นแอปเปิลเหลือก็5วินาทีหลังจากที่ไม่ได้สู้ก็จะฟื้นฟูเลือดส่วนหมวกกันน็อกถ้าเกิดว่าโดน damage เท่ากับหรือมากกว่า 10% ของ max HP ในการโจมตีครั้งเดียวมันจะทำ damage กับศัตรูรอบข้างอารมณ์เหมือนเกราะสะท้อนระยะประชิดอะไหนๆก็จะเล่นไอเทมสายกากและใส่เสื้อวินมาด้วยเลยเมื่อไม่ได้ต่อสู้จะทำให้ได้รับโล่ที่ทำให้การโจมตีพิเศษเท่ากับ 15% ไร้ผลบ้านะผมคือแท้งตัวเดียวในเกมนี้ผมมันช่างพรีเมียมผมมันช่าง limited ผมมันคือจำนวนเฉพาะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยมีโล่เว้ยนี่คือโล่กันเวท ตีไปตีไปตีไปได้ลูกบอลมาหนึ่งลูกไม่ต้องมุ่งมั่นไปทำแต้มเว้ยไม่ได้เอาไอเทมสายทำแต้มมามุ่งมั่นเก็บเลเวลดีกว่าแล้วก็ดักฆ่าเขาไปไหนอะฮะจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยเอ้ยปิกาจูมึงลังกูไว้เหรอฮะอะไรไอ้เจ้าหมาน้อยเฮ้ยเลือดเต็มอะเป็นไงอะโอเคแอปเปิลติดละแล้วก็แอปเปิลก็หายไปแอปเปิลเนี่ยมันจะติดก็ต่อเมื่อแบบผ่านไป5วินาที โอเคแอปเปิลติดพอแอปเปิลติดเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเนี่ยฮิวเลือดซึ่งบอกเลยว่าไม่มีประโยชน์ผมตั้งตนอยู่ในป้อมก็โอเคแล้วปะคือตอน fight เนี่ยมันไม่ได้ช่วยฮิวเลือดนะ skill passive ของแอปเปิลเนี่ยจะหายไปทันทีเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันก็เกินไปมันก็เกินไป มันก็เกินไปพุ่งมาทำไมวะเนี่ย ใส่ไฟไปครอบครัวเขาจะได้แตกแยกเฮ้ย8นาทีเพื่อนทำไมเพื่อนขึ้นมา เอาตรงนี้ก่อนเฮ้ยชึบมือแล้วก็หนีขึ้นมาอ้าวโอเคกูตายไม่มีใครไปกับผมเลยหมวกกันน็อกถามว่าดีไหมเอาตรงๆก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันจะต้องโดนการโจมตีที่แบบมี damage แรงหรือเท่ากับ 10% ของ max HP อ่ะ เอาป้อมแตกเลยอะไรวะสมแล้วจริงๆเลยที่เป็นคอนเทนต์เสียแต้มขอคลิปสักตัวหนึ่งได้ไหมอะ จะเปลี่ยนร่างละขอตัวหนึ่งโอเคเปลี่ยนร่าง จับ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 โอ้โหมาไม่ทัน ตีไปตีไปเรียบร้อยแต้มเติมก็ไม่ได้ทำด้านล่างก็น่าจะเสีย ไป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 ด้านล่างก่อนเฮ้ยชึบ carry ตัวเมื่อกี้แบบโดนหมาจิกทีเดียวคือตายโอเคแท้งอย่างผมก็ไม่รอดแค่ใส่ไอเทมโง่ๆมานี่ถึงก็แบบทำให้เกมเปลี่ยนเลยเหรอเนี่ยไม่สิมันต้องชนะ ผลักมันไปก่อน โอเคได้ดิได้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 โอเคสวยขอหน่อยละกัน4แต้ม เกมสูสี ตรงไหนวะกาเบียสแกพุ่งใส่ใครเอ้ยแกเห็นมดอยู่แถวนี้ใช่ไหม เฮ้ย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 รอดรอดเอ้า <laughs> ตกที่นั่งลำบากสุดๆยังไม่ได้อยู่ใน move เลยอ่ะ โอ้ยากจริงว่ะใส่ item มาแบบนี้ damage ก็ไม่มีจะทำให้ยืนนานขึ้นก็ไม่ใช่โอ้ย หมาเก็บเลจีไปละปิกาจูแกจะไปไหนฮึ เออ เออ เออวู้วู้ <laughs> ต้องรอ carry เกิดแล้วเนี่ยโอ้ยหมามันจะทำแต้มอย่านะไอหมาน้อยปิกาจูแม่งไล่ว่ะ เรียบร้อยเป็นไงอะปิกาจูซ่า สวัสดีโซโลอาร์ ทุบก็วืดแต่ว่าไม่น่ารอดไม่รอดดิเอา อีหยังวะ อีหยังวะ เอ้ยกาเบียสขอทำแต้มหน่อยก็ไม่ได้อ้ายใครริวมาเหรอวะเอ้ยจึ๊บปับเอ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมัวไปหมดแล้ว <laughs> จูไนเปอร์มาโอเค ชึบชึบชึบตายไปแล้วอ่ะเฮ้ยปิกาจูนายก็เกินไปนายก็เกินไปนายก็เกินไปจะรอดได้ยังไงฮะเป็นแค่ปิกาจูกระจอกกระจอกไม่รอดหรอก ถ้ามึงอยู่กับทีมอ่ะคงจะรอดอยู่แต่ว่ามึงอย่ามาลาดกู มึงอย่ามาลาดกูนะ เป็นไงเล่า solo queue คอนทุบไปเด้ยังไงยังไงหมาน้อยไปไหน เอาได้คิว <laughs> ไม่ต้อง warp กลับบ้านเว้ยแค่เดินไปด้านบนเนี่ยเลือดมันก็จะรีให้เต็มแล้ว โดยบารานุภาพของ Apple รอดีกว่ารอ fight จบใครริวเข้าแล้วอะ เฮ้ยชึบปู้สไลด์มืดนะครับผม เดี๋ยวนะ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 เอ้ยบอกเลยจังหวะแบบนี้แพ้ชัวร์ๆแพ้แล้ว <laughs> แพ้แล้ว เข้าวืดอย่างนี้บอกเลยจบละ เฮ้ย เอาไปไหนอะเพื่อนโซโลอาร์คเฮ้ยไถเฮ้ยชึบ อุ้ยจูไนเปอร์ถ้ามึงไม่อยู่ในป้อมนะมึงตาย เรียบร้อย <laughs> คอนเทนต์เสียแต้มเฮ้ย kill ไป3ตัวถ้าไม่ใช่ช่วงใกล้จะรีแรงเนี่ยบอกเลยคอนเทนต์แบบเนี้ยอย่าหาทำปิกาจูไม่เว้ยไม่เว้ยสู้มันสู้มันสู้มันปิกาจูมึงจะมาโซโล่กับกูเหรอฮะเป็นแค่ปิกาจู จะมาสู้แท้งอย่างผมได้อย่างไรใครริวจัดไปแล้ว100แต้มชึบชึบไปไปไปเว้ยไปเว้ย34แต้มแล้วใครมาไอหมาน้อยโอ้โห จิก2ที ถึงกับจุกปึ๊บปึ๊บ แม่งไงหมาไม่ตายแพ้ป่ะ500ต่อ200ลบไป9แต้มอีกแค่1 ชั่วโมงครึ่งแรงจะลี อยากเล่นอะไรก็เล่นไปมา เปลี่ยนไอเทมเร็วอย่าใส่ไป buddy barrier มันเป็นของดีถ้าใส่ไปเดี๋ยวชนะถ้าใส่ไอเทมไปแบบนี้แล้วจะชนะอีกนะแอปเปิลนะผมมองว่าแบบโคตรของโคตรจะไร้ประโยชน์อะตอนออไฟนี่คือแบบแทบไม่ช่วยอะไรเลยอะ ปับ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  ปับ โดนเข้าไปเจ็บอยู่ หวัดดีจ้าหวัดดีเฮ้ยชึบ สไลด์ผิด ชีวิตถึงกับเกือบจบสิ้นไปแล้วไปแล้ว5 วิเราเร็ว5 วิโว้ยเฮ้ยชึบ โยนน้ำแข็งป่ะ ขอเบอร์รี่ลูกหนึ่งจะตีคลิปก็ไม่ได้เดี๋ยวแอปเปิลไม่ติดโอ้โหและหินเบาเพิ่งติดหินเบากับแอปเปิลนี่คือแบบพอๆกันอะต้องรอ5 วิมันเหมาะกับตัวที่จะแบบต้องเดินเรื่อยๆอะเดินไม่หยุดเดินมันเข้าไปเดินแล้วแบบห้ามโจมตีคนอื่นด้วยนะถ้าไปโจมตีคนอื่นเนี่ยบอกเลยเอฟเฟกต์หินเบาเนี่ยหายนะเว้ยเอ้ยจึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ18ไอ้นกกะเรารวย ไม่ใช่นกสิมันคือมังกร ชึบเคี้ยวมาปักเข้าให้เคี้ยวน้ำแข็งเอ้ยจึ๊บปึ๊บ ดันมันกลับมาแล้วโอ้ยไม่รอดไม่รอดเป็นไงเอาไม่ได้โหดเพราะไอเทมนะโหดเพราะแบบตัวมันเอง <laughs> เดี๋ยวนะเอฟโอ้ยมาเพียบเลยมาเพียบเลยมาเพียบเลย เอฟี่มากับไอตัวนั้นนะไอตัวที่สิงได้อะจึ๊บจึ๊บจึ๊บแม่ยิ้ม บับเขาให้เดี๋ยวนะมึงโดนมึงต้องโดน มึงต้องโดนเฮ้ยชึบปั๊บมึงจะไปไหน โอ้อยากชนะต้องไปเอาเวล แต่ว่าด้านล่างแบบไม่มีป้อมให้เกาะแล้วด้วยเลเวล7อยู่ ว้ายไอหมีน้อยเฮ้ย เป็นไงเราหมีน้อยเอาเหรอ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  เรียบ เป็นไงเรามึงเกือบโดน solo queue ชึบจัดมาเฮ้ยอะไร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 เฮ้ยต่อยแรงได้แค่นี้เหรอฮะ มาดิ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 เอ้าทำไมอะทำไมมันใส่เขี้ยวไม่ได้หรือว่ามันกันซีซีว่าจำ skill หมีไม่ได้เอ้ยจึ๊บเฮ้ย หมับหมับ มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วจ้าตอนนี้มีอยู่ใน move แล้วอ๋อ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  อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยจิ้ม หมับเขาให้เป็นไงเอา บอกแล้วมันโหดด้วยตัวมันเองเว้ยเฮ้ยจึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไปเสียดายอ่ะรอด้วยรอด้วยรอด้วยรอฉันด้วยยายปรับเขาให้ <laughs> โคตรชั่วเข้ามาเพื่อลาดด่านบนมีประเด็นว่ะไปไหนแล้วอ่ะ เออหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยจะพาซับตายหรือเปล่าไม่รอดไม่รอดจะไปไหนแล้วฮือซับไม่รอดแล้วเอ้ยจุ๊บพุ่งมาเฮ้ยแล้วก็จิ้มไม่ทันนะอดลาดเลยไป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 จูไนเปอร์นี่มึงก็ง้างนานเหลือเกินเฮ้ยชึบจิ้ม หมับเข้าให้ บอกแล้วตัวนี้มันโหดด้วยตัวมันเองเว้ย เฮ้ยตัว damage ไม่ช่วยผมตีเลย <laughs> ผมเป็นตัวแทง อย่าทำอย่างนี้โอ้อยู่ใน move เลยปับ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 เรียบร้อยถ้าไม่อยู่ใน move เมื่อกี้อาจจะตายหมดขอ5วิ5วิโอ้ my god โอ้ย โอ้ย เออจึ๊บ มันกันซีซีอะไอหมี ได้ไหมไม่ได้แล้วเอฟี่มาเก็บหมดเลย เสียป่ะมานี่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  มานี่มานี่มานี่เอ้ยจ้าจ้าเฮ้ย ตุ้ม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 เฮ้ยชึบเอ้ามันกันซีซีอ่ะมีไรดอนน่ะ โอ้ยตัวกันซีซีเยอะจังวะ โอ้ ยังไงดีทีมผมจังหวะนี้ ยังไงเพื่อนจิ้มไป ได้อยู่เว้ยขอทำแต้มหน่อยจ้า เอาแล้วเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่ายำกระหม่อมไม่ได้ กันซีซีอีกแล้วนะพวกมึงเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโดน ไปไหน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 มึงจะไปไหน <laughs> โอ้สักทีหนึ่งไม่ได้หรือไงวะทำไป100 กว่าแต้มคิวไป3ตัวบวก9แต้มขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ